กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมผมเลวัดสุดนะครับคุณดู วันนี้เราอยู่กับ WarZ เซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า สอง จี ซี นะครับผมใครอยากตามเลมาเล่นนะคุณดู ลิงก์กลุ่มใต้คลิป YouTube นี้เลยนะครับผมก็คน on ก็จะประมาณ สิบห้า คนต่อวันนะ บวกลบนะครับผม เซิร์ฟนี้ก็ยังไม่ได้ปิดนะคนดูมาเล่นกันได้นะ มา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  ตีมาตีมาตีมา ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ก็ที่ผมอัดคลิปอยู่ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะ ไอ้ตีมาตีมาดิ
พี่เล็กพี่เล็กไม่ stream มั้งพี่
ตีมาดิ ไอ้ตีมาดิ
เฮ้ยหัวตี้มันเอ๋อ
หัวตี้มันเอ๋อหัวตี้มันเอ๋อ
ไอ้เบนน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ายิงเอ้ยอันนี้ใครเนี่ย
เอ้ยมึงจะไปยิงมึงจะไปยิงไอ้เลทำไมอ่ะ
เอ้ยนี่ใครเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เหี้ยมันโห
อันนี้ใครเนี่ย ใครเนี่ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเรานี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่กูออกตี้ละไอ้เหี้ยตี้เราเอ๋อ
เอาเวนอมไปยิงกูเวนอม
ยิงไอ้ยิงยิง
มาอยู่ชั้นสอง
เออพ่อมึงไงสัตว์
เอานี่ไม่ใช่สงกรานต์ไม่ใช่เพื่อนเรานี่ใช่ไหม
เออเนี่ยไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อน
โอ้ย กูต้องมานั่งห้ามยิงใครวะ เฮ้ยเราเอามันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมึงจับตี้เลยมึงจับตี้เลย
เอาสักคนเอาสักคนเป็นหัวเอาสักคน เร็วๆนี้เร็วๆนี้โอ้
ตีมาตีมาเลขเจ็ดเลขเจ็ด
<laughs> เออกูกลัวกูกลัวมันลุมมันลุม มันไม่มึงไม่ได้โดนกลัวโดนไอ้เหี้ย
เอาโดนโดน
โอ้เผื่อตั้งโลบักมาดิ เม็ดเดียวเม็ดเดียว อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน เอานี้เอานี้ตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
เฮ้ยหมื่นหมื่นหมื่นเข้าล่างหมื่นเข้าล่าง หมื่นข้างล่างหมื่นข้างล่าง หมื่นอยู่ข้างล่างตัวนึง
โอ้ย
มาตีมาตีมา
ชั้นสองมาอยู่ชั้นสอง
เลขหนึ่งตีมาตีมา
โดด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 ไอ้สงกรานต์โดดสงกรานต์ มันมืดแล้วมันมืดแล้วมันมืดแล้วดิยิงมันดิมันมืดแล้ว ไอ้ เอาดิตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเอาดิ
ไอ้เหี้ยใครมันยิงหัววะ
ตัวเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ตีก็ตีมาดิโห
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวโอ้ย
ตีตีตี
มันลุกหมอบไวนะแนว
ตีสี่เพื่อนตีมาตีมา
แนวลุกหมอบไวนะ
เลขหนึ่งเลย
ตาย
สวย
เฮ้ยมันดูดไหลแล้วเฮ้ยเอาของมาดิ
กูไม่ได้กูไม่ได้
เอาไม่เอาของเละเอามา โอ้โห
ไอเลมีหมื่นในตัวนึงมึงอย่าเพิ่ง
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
เลขหนึ่งไอ้เละเละเลขหนึ่งเละ
ยิงไม่ได้ยิงมาขอกูเฉยเลยคืออะไรของมันวะเนี่ย ไอไอตัววีไอตัวไอตัววีหัวตี้ไอตัววีหัวตี้
ใครใครเฮ้ยเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ไอตัว วี ไอ วี วี ไอ ซี อ่ะ
ไอ้โหลตีมาดิเพื่อนวีอ่ะ เฮ้ยแล้วมึงไม่ตีอ่ะไอ้ควายเบอร์เจ็ดไอ้สัตว์
ไอ วี ไอ ซี อ่ะไม่หัวตี้ แล้วผมต้องให้ของมันจริงใช่ไหมเนี่ยมันดู มันออกมายิงผมทำไงอ่ะ
เลยทิ้งตัวหน่อยเลยมันมาแล้วเลย
โอ้ยของกูกูจะให้กูทิ้งตัวบ้าหรือเปล่า
ดูมั่วว่ะ
มึงต้องเอามาให้กูเว้ยมึงต้องให้กูของกู
ทิ้งตัวไว้กูก่อนดิ
กูทิ้งตัวให้มึงแล้วมึงจะให้ กูจะได้ของกูคืนไหมเนี่ยกูก็ไม่ได้ของกูคืนหรอกไอเวน คิดอะไรโมอย่างนี้คิดอะไรก็โง่ให้กูนะเนี่ย
อ๋อเฮียดิสแล้วมั้งไอ้สัตว์
เฮียวิกเตอร์เลียไฟแล้ว
มันจะลงปะวะ
เดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ลงมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยมันลงมาแล้วเนี่ย
สวยสวยสวยไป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 เอาแม่งเลย
ไอ้เฮียวิกเตอร์เลียมึงตีเพื่อนดิแม่งไม่มีของเบอร์อะไรเบอร์อะไรล่ะ
เอา
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเอามาเอาไอ้ไอ้น้อง
เอา
น้องมานี่
เอาไปให้ก็ได้
ไม่มีหัว
แหมสัตว์ทำทรงใจดีอีกไอ้เหี้ยทำทรงใจดีอีกแหม สัตว์ทำทรงใจดีอีก เอ้ยมึงตีไอ้เบนดิมึงตีไอ้เบนไปดิ
เออมึงไม่ตีไว้ควาย
มึงดูดิมันอยู่ตึกไหนเนี่ยมันอยู่ตึกไหนเนี่ยมึงก็ตายฮะ
สี่
เอ้ยมึงอย่าแย่งนะมึงแย่งมึงโดนนะเว้ยแค่นั้นแหละกูบอกเลยถ้ามาแล้วมึงมาแล้วมึงสองตัวเว้ยช่วยดิช่วยดิ
ไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูกันมั่วอีกแล้ว
โอ้ กูจะแตก ไอ้เหี้ย มันกูโดนหัว โอ้ยมันดูดกันไวเกิน
มีคนดูดมั่วไอ้สัตว์ปืนกูไหน ไอ้วีนอมได้ปืนกูไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเหี้ยของกู ไม่
โอ้ย
เจ็บไอ้เหี้ย
เอาตัวของกลางกูเฮ้ย
ดูแย่งแย่งของงั้นเนี่ยแย่งของงั้น
เอาตัวของกลางเอาปืนของกลางกูคืนมา
เออแย่งของงั้นเนี่ย แย่งแย่งของงั้นน่ะตีกันตีกันเออเออ
ปืนอยู่ไหน
แย่งแย่งของกันเออดีดี
ต้องทำใจเหี้ย
เออแย่งของกันดีดีดีมาก
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หัว ไม่ใช่หัว
เออตัวสองขาเก็บวะกูเก็บวะกูไม่ได้เก็บนะตัวสองการ
เนี่ยเบอร์
เออ
เฮ้ยเพื่อน
ตียันตียันเออตียันด้วย
ดีดิเหี้ย
ไอ้มึงตี้เพื่อนเบอร์เจ็ดตี้กันมาดิ
ไอเลเล
ยิงดิไอ้ที่เนี่ยเป็น
ว่า
เป็นรายการใครดูปืน
หัวตีเนี่ย
ตี้มาดิเฮ้ยมึงตี้เฮ้ยเอา
สงกรานต์ไป
ไม่รู้จะไปรู้ไหมล่ะ
ไม่ยอมมายิงมันน่ะมันเป็น
เฮ้ย
มึงไม่บอกกูว่า
หัวตี้เมื่อกี้
พี่เลพี่เลพี่เลตีหน่อยพี่เลพี่เลตีหน่อยให้ตีผมกด
ก็บอกอยู่ว่าให้มึงมายิงมันมันเป็นหัวโอ้
โอ้มึงก็ไม่บอกกู
อ่ะกู
ตีมาไอเลมึงเบอร์สาม
เกือบรวยแล้วมึงดูกูจะไม่ไปกลัวมันอีก
เฮ้ยมึงตี้มาเพื่อนมึงตี้มามึงตี้มา
มึงฟังคำกูนะไอ้เหี้ย
โอ้
กูไม่ใช่หัวไอ้เลเป็นหัวไอ้เลเป็นหัว
วิกตอเรียโดของดิสไอ้สัส
ฮะ
มึงเตะกูออกตี้ทำไมเลมึง
เลเป็นหัวไอ้เลเป็นหัว
ไม่กูกดผิดกูกดผิด
เยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งมึงก็ไม่บอกกูเว้ยโอ้โห
โอ้กูก็บอกอยู่เมื่อกี้ว่ามึงมา
มึงบอกว่ามึงบอกว่านี่นี่นี่แค่นี้
เออมึงจะทะเลาะกันทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย นี่นี่นี่มึงเนี่ยไอ้เหี้ย
อดรวยเลยมึง
แล้วสรุปมันมันจะลงมาป่าวะหรือว่าเราต้องไปตามล่ามันที่โซนวะ
มึงก็พูดดินี่นี่มึงก็พูดอย่างนี้เลยต่อไปอ่ะ
เออกูก็พูดอยู่ว่ามัน
ไอเราเราต้องไปตามล่ามันที่โซนหรือเปล่าเนี่ย
ว่าจะเดินเข้าไปอ่ะ
ไอ้เลเลเลมันตีไปที่เนี่ยเลขอะไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยมึงมึงบอกช้าไปเพื่อนนู้
เออเหี้ยเกือบรวยแล้วเลขหก
มันโดของเหรอมันโดของเหรอ
เออมันไอ้เหี้ยนี่มันมันมันมั่วไอ้เหี้ย
เฮ้ยสองพันสองพัน
ใครวะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เอ้ยมันจะลงปะวะกูว่า
เอาไงเนี่ย
เฮ้ยมึงมึงไม่ต้องไปตี
ไม่ลง
ไม่เราเราเราต้องไป safe zone ไหมเนี่ยเราต้องไป safe zone ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไป safe zone มึงไม่ต้องตีไอ้นั่นอีกนะเว้ยไอ้เหี้ย
รอ
ไอ้เบอร์เหี้ย
เนี่ย
รอก่อนรอ
นั่นน่ะ
ไม่ต้องกันตี้ตี้ไอ้เชี่ยวีไอ้เหี้ยตัววีมันน่าไอ้สัตว์
ก่อนรอก่อนรอก่อน
ไอวีดูดมั่วไอ้เหี้ย
เออไอวีไอวีไอซีก็ดูดมั่วเนี่ยไอสัตว์ไม่ใช่วีนอมนะดูไอวีไอซีเนี่ยตัวตัวดูดมั่วเลย มาดูเสียงผมชัดขึ้นไหมคนดูผมใช้ไมค์ Hyper นะคนดูผมโอ้โหผมซื้อมาผมซื้อมาไมค์ Hyper อ่ะ เออผมซื้อมาตั้งแต่เซิร์ฟแท้แหละ เจ้าตัวเนี้ยไมค์ Hyper เนี่ย หนึ่งหนึ่งอ๋อนี่ได้ safe zone นะ ได้ safe zone อย่างนั้นนะกัน ฝากไว้ด้วยกันนะดูกับ warz สอง จี ซี นะครับผม
โดของไอ้สัส
ไม่แค่เป็นหนึ่งเป็นทะเลาะกันเหรอ
ไอ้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 เลไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยวิกตอเรียโดยันปืนหมื่นกู
เอาวิตอเรียนะ อันเนี้ยวิตอเรียโตโดเลยคนดู
มึงย้อนคิดดูไอ้เหี้ยมามันกลับมาดิ
อืม อย่าว่าจะย้อนคลิปเลยแม่งเอาหมื่นแดงครบเซตกูไปอ่ะ
เนี่ยมันดูไปแก
อย่าว่าจะย้อนย้อนคลิปเลย
เหี้ยมึงแตกไหน
ไอวิตอเรียในสัตว์ไอหน้าหีเนี่ยเอาดูอุ๊ย จะลงคลิปไอเอ็กวันมาเอ็กวันเอ็กวันมาเว้ยเอาดิ
เหี้ยวิกตอเรียตัวโดของนะยังไม่อย่าไปหาตี โหลดที่ไหนเดี๋ยวเป็นหัวตีเลรับตี เลรับตีเอบีรับตีห้าห้ารับตี
ที่จริงแล้ว
ห้ามีตีหรอ
เอาไปตี้ใครไม่รู้
ฉัน ก็ยังไม่ค่อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่น
ชิน
ตัวโดนะไอ้สัส
แหละตัววีอ่ะมันโดไอ้เหี้ย
เออ
เอาเหรอมันโดเหรอ
เออก็ตัวที่กูจะให้มึงยิงมัน
ขยะที่ผ่า
เว้ย
อ่ะแต่มัน
บอกแล้ว
ซื่ออ่ะเพื่อน
กูยิงตายเป็นรายการตัวเองวิ่งมาดูดบอกไม่ได้ดูดวิ่งนอนแตก
ฮ่า
แม่งบอกช้าเกินกูยิง
เออ จริงจริง
กูไล่เว็บไหมครับยุงเอ๋ยเหี้ยอะไรไล่ไหม
ไอ้ตัวโด
เฮ้ยทำไมมันเถียงจังเว้ยไอ้มันเถียงเว้ยมันเป็นคนโดไอ้วิไอ้วิตอเรียกันโด
ไม่เหลือ
อ๋อคนนี้เหรอคนนี้เหรอ
มันเถียงมันเถียงเว้ยมันเถียงเว้ย หน้าด้านจัด
เฮียไม่เหลือเว้ย
ขยะที่ผ่า
<laughs> หน้าด้านจัด
เลยตอบแชทดิเลย
ฮะ
ตอบแชทดิ
ตอบแชทอะไรวะ
เอ็กวันที่ไหนดิเอ็กวันที่นั่นโหล
ตอบฉันแล้ววะ
เฮ้ยมึงตีมาทำไมมึงตีก็ไม่มีคนยิงไงไอ้เหี้ย
เราไปที่หนึ่งกันไหมเลย
อะไรวะ
อะไรนะ
ตีมาตีมาเพื่อนตีมาตีมา
ตีใครอ่ะ
เบอร์เบอร์เพื่อนเบอร์
ตัวละครสู้ไม่ไหวอะเปลี่ยนตัวดิ
ตีมาดิเพื่อนมึงอ่ะมึงอ่ะตีกูมาเอ็กวันโหล
กูไหวเมดตัวมึงก็ดีหนึ่งตีมาตีมาตีมา
เอาให้มึงไม่
โอ้ยไม่ไหวอะ
ไหว
ไม่ไหวอะโหดอะ
ยิงมาตัวมึงตัวมึง
ไหว
เออบอกแล้วตัวละครมันโกงกูยังวัดหนึ่งกับมันไม่ไหวเลย
กูยิงดอกเหี้ย
ไม่ตัวแชร์ไหมตัวเอาตัวแชร์ไหมตัวแชร์ไหมมาตัวสไปเดอร์แมนมา ตัวส
ไม่ได้แมนไม่ไหวดิ
อ่ะงั้นก็ไม่งั้นก็ไม่เล่นงั้นน่ะก็ถือว่าเอาเปรียบ
เออกูงง
เนี่ย
เข้าเท่าไม่เอาด้วย
เออก็ท้าท้าตัวสไปเดอร์แมนเท่ากันเนี่ยเล่นไหมเนี่ย
มึงตีมาดิมึงตีมาดิกูยิงได้ดิ
เนี่ยแล้วบอกว่ารีเลือดหนึ่งเท่ากันบ้าหรือเปล่า ผมเคยวัดกันหนึ่งหนึ่งกับมันอยู่นะยังสู้ไม่ไหวเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย อีไอ้เลขสองมันเป็นหัว
ตัวแม่งถึก
เฮ้ยตีมาดิเบอร์หกตีมาดิตีมา
เฮ้ยเลขสองตีดิเออ
นี่ไอ้ที่นี่เป็นหัวตี้
ตีมาดิ
พี่เลตีหน่อยพี่เล
เออ
เบอร์หนึ่งหาตีว้าย
มีแต่คนหาตี้เว้ยไม่มีคนหาไม่มีคนออกมายิงเลยเว้ย
โอ้ไม่ค่อยยิงจังวะเฮ้ย
เจอเจอตัวแชร์เปล่าไอ้วันเจอตัวแชร์เปล่าตัวสไปเดอร์แมนอ่ะเดี๋ยวเล่นด้วยเนี่ย
เอาไม่ตังค์ เนาะ
อ๋อ
เอาไหมเอาไหม
มึงต้องแซวสเตอร์หน้ามันเลย
เอาไหม
อุตส่าห์สมัครช่องมาสามช่องไปติดตามเขาคนเดียวเลย
หมายถึงช่องเลเหรอ
ไม่ใช่ใช่ผมติดตามพี่สามช่องเลยนะเนี่ย
หมายถึงช่องเลวะสุดเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
แต่มึงยังจะไปหยิงเขาอีกเนาะไอ้เล
โหเสียใจว่ะ
ดูดิมึงดูดิ
อ้าวพี่เหลยอะพี่มาสตรีม
อ่าแม่งมึงดูมึงพูดขนาดนี้มันยังเมินมึงอ่ะมึงคิดเอาแล้วกัน
อืม
คนคนนี้แม่งเป็นคนคนประเภทยังไงกันไม่รู้โอ้ย
แม่ไอวิตาเลียไอวิตาเลียซีเคดอะตัวโดเลย
ต่อเฮียอะไรอ่ะ
เออ
ตีเข็ดไหมล่ะมันเปลี่ยนตัวมาแล้ว
ไอ้เฮียโด
เออ
ตรงเนี้ย
โดยันของไอ้เลย
เออโอ้ยมันเอามาเอามือแดงไปครบเซตอ่ะ
ซีเจ็ด
วิทย์เล่นในหนึ่งบ้าเฮีย
ก็เธอซีเจ็ด มันจะบอกรู้ว่าเธอมันซีเด็ด ไม่เด็ดและอีเกียโต้
ไปไหนหมดวะเนี่ยไม่เห็นบอกเดี๋ยวตัดภาพเลย
ไม่น่ามีคนเล่นละ
เลย
มาครับมาดู เดี๋ยวเราจะมา มาในหนึ่งต่อต่อแล้วกัน มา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 ไปหนึ่งขยับปัดผมใช้กลางก่อน โอเค อุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวคมเลยเนี่ยเกี่ยวเสริมว่าตัวคมเลยเนี่ยอย่างเงี้ย วิธีรับมือกับตัวคมคุณดูคือเราไม่ต้องดันแค่นั้นแหละ วิธีรับมือง่าย อุ้ย อุ้ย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 จุ๊บ วิธีรับมือง่าย วิธีรับมือง่ายไม่ต้องดันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไม่ก็ดันมาแต่เล่นโหดจริงนะเล่นโหดจริงนะ มาเด้ ปึ๊บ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 อุ้ยโอ้โหเล่นป่าโล่โหดจัด อุ้ยไอ้ ใครเห็นก็ว่าตาย แต่มันลุกหมอบไหวเขาดูมันลุกหมอบไหวเมื่อกี้ อุ้ยมันลุกหมอบไหวใครเห็นก็แต่ว่าแตกเมื่อกี้คนดู ใครเห็นก็ว่าแตกแต่ไม่แตกโอ้โห เขาเรียกว่า บุญบุญมีแต่กำบังเฮ้ย บุญบังบุญบังกำมีเฮ้ย บุญบุญบุญมีแต่เอ้ย บุญมีแต่กรรมไม่ใช่ดิกรรมบังแต่บุญมีเฮ้ยมันดูแปลกๆไงวะ มันต้องพูดว่าไงวะ มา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 เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยว้าวแตกโอ้โห ซิดหนักซิดหนัก แสดงว่าตรงนี้มันยังไม่มันยังไม่ใช่ safe zone นะ โอ้โห โดนนะโดนนะ โอ้ยใจบางโอ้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 ใจบางอืม โอ้โห โอ้ อืม <laughs> โดนดิ โดนดิโดนโดนเลปาดหัวดิโดนเลปาดหัวดิ เฮ้ย เบาหน่อยเฮีย มัน
พี่เลโลหมดว่ะ
อะไรนะโล่หมดหรือว่าอะไรนะ
อะไรนะ
ว่าอะไรนะเมื่อกี้
เมื่อกี้โลผมหมด
อ๋อ ใจบางโอ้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 ใจบาง มาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย มาเว้ย อุ้ยอุ้ย เกือบหลับเกือบหลับแต่เขาเรียกว่าบุญมากรรมมี อุ้ยโดนหัวนะโดนหัวนะลิ้นนะลิ้นนะ มีอาการนะ อุ้ยโดนโดนมั่ง อ้าวโดนคืนโดนคืนเรียบร้อยยังไงต่อไปไหนวะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนหาตัวไม่เจอหาตัวไม่เจอ มาเว้ยดันมาดิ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  เออเออ อุ้ย อ้าว มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน เป็นแม็กก่อนมาหนึ่ง <laughs> พูดพูดก่อนพูดก่อนโอ้ย
เออพี่ซื้อละ
อ้าวเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิตั้งโลไม่ติดเหรอ โอ้ยตั้งโลไม่ติดก็รอดิ มันแนวหัวสองเมตรแตกนะคุณดู บางบางตัวก็หัวสองตัวหนึ่งนะ บางตัวก็หัวสองเมตรแตกอะไรเงี้ย โอ้ย ใจบางโอ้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 ใจบาง มันนะถือว่ามันใช้ได้ โอ้ย โอ้ย ใจบางโอ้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 ใจบาง มันไม่เล่นแล้วเหรอ มันไม่เล่นแล้วเหรอ อะไรโดนโดนไปสามเซตเองเซตสงกรานต์ต้องดูเซตละเท่าไหร่อ่ะห้าบาทสิบบาทเองสงกรานต์ไม่แพงหรอก กลับ safe zone ต่อกลับ safe zone ต่อ ใจบางโอ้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 ใจบาง ใจบางโอ้โอ้โอ้ใจบาง
ปืนกลไงแต่มึงต้องลงไปยิงกับมันนะเว้ยถ้ามึงยืนยิงข้างบนบอสไม่ตายนะเว้ย
เออกูรู้อยู่
ไม่ตายหรอก
ปืนกลใช่ไหมปืนกลธรรมดานี่ใช่ไหม
เอ้ยมึงลุกดิมึงมึงไม่ลุกมึงเรียบร้อยนะเว้ย เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเลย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 
เฮ้ยมึงตีพี่เลไปดิมึงตีพี่เลไปดิ
เออที่พี่เลไปที่พี่เลไปพี่เลขึ้นเลยคนนึง
ตีตีแล้วยิงกับใครวะ
เคตี
พี่เลรับเบ้เฮียรับตีเล็กสาม
เอ็กวันมันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนเนี่ย
ไม่เลยมึงยิงกูทำไม
เอ็กวัน เขา เอ็ก
กูถาม
ไม่ตั้งใจอะ ใจบ้างโอ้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 ใจบ้าง โอ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนเข้าหัวไปดิมีร้อง
คนนอนสิบห้าคนนะตอนเนี้ย หาในหนึ่งมี ใครยิงเร็ววะ
มึงไม่ต่อกันบ้างวะ
โอ้โหอย่างเยอะเลยเฮีย
กูข้างบนโคตรเยอะไอ้นี่
เออสามข้างบนสามมันนี่
แม่งสามตัวซอมบี้
ห้าตัว
ออกตีก่อน
อันนี้อันนี้เนี่ย
อ้าวอ้าวกบฏเฮ้ยเขากบฏเว้ยเอาแม่งเลย
เดี๋ยวไม่มันเดี๋ยวไม่มัน
เลวอนไงเลวอนไง จัดจัดให้หน่อย
เอาดิ เขากบฏเอาเลย
เดี๋ยวไม่มันไงเดี๋ยวไม่มันเดี๋ยวไม่มัน เขาเรียกว่าเปลี่ยนทิศก่อน อุ้ยเฮ้ยคืออะไรก็ตั้งหลักก่อนดิ ก็ตั้งหลักก่อน
กูยิงแตกไม่ได้ที่อะไรเลย หยุดไม่ทันเขา
ตายอะไรกันแล้ว
ช่วยด้วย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 
ใครได้ของไหม
ปึ๊บแอบก่อน
ใครได้ของไหมใครได้ของไหมใครได้ของไหม
แอบก่อนเขาเรียกว่าสายลับ
หัวหนึ่งตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
ใครได้ของไหม
ของหมดแล้วเหี้ยเบื่อ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเลยหยุดตึกนี้เลยตึกนี้ช่วยด้วย
เออได้ปะได้ปะ
โอ้ยยี่กูได้แม็กมาสามสิบอันเลย
ผมขอของสงกรานต์เลยดิของสงกรานต์ใครได้ขอสงกรานต์
แล้วพี่เล็กเข้าไม่เอา
ขอหน่อยดิของสงกรานต์น่ะ
ไปไหนวะ
กูกับ
โอ้
ไอ้เหี้ยใครยิงกูตายวะที่ขอช่อง
โห โลจัดเลย
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยหนึ่งตกไอ้เหี้ยหัวมึง
แม่งไปไหนแล้ววะ หายไปไวจัดเลย
กูไปหาฟาร์มบอสดีกว่า
อ้าว
มีใครมีปืนกลบ้างขอหน่อยดิ แรง
มาเดี๋ยวกู
ฟาร์มบอส
มามามา
พี่เล็กอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมึงทำอะไร
อยู่บนอยู่บน
ขอแรงๆนะ
นี่แสดงอยู่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมาแล้ว
เพื่อนมันมีลั่นเร็วกับลั่นช้ามันจะสลับปืนก็ตุ๊กตา
มอบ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 อุ้ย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 แรงจัดเลย ผมมองไม่เห็นตัวข้างๆด้วยไงกำลังจะบอกให้มันมอบเลย ดีนะไอ้สงกรานต์เข้ามาช่วยมันอะไม่งั้นในเซ็ตขวายแตกแล้ว
ไอ้สัตว์ลงมาไอ้วิ่งลงมาเจอกูรอบซื้อ
รอไม่ใช่ไม่ใช่รอซื้อมองไม่เห็นเว้ยคนดูมองไม่เห็นเว้ย มันบอกผมรอซื้ออะไร
ไม่ตายไงวะ
มีหัวสงกรานต์หาแลกตัวครับพี่
นี่ไปข้างเซฟไปสัตว์
มาเลย
ข้างเซฟบอกมึงข้างเซฟบอกมึงข้างเซฟบอกมึง ข้างเซฟบอกมึง
เฮ้ยใต้ใต้ตึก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 มาตัวนึง
ตอนตึกมาตัวนึง อุ้ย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  โอ้โห ประมาณนี้เขาดูถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลด้วยนะครับผมไว้เจอกันสำหรับคลิปหน้าคลิปนี้เลวัสสุขขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย